พี่เก่งแล้วก็น้องน้ำปิงนะคะ ต้องบอกคู่นี้คือ ปีนี้เป็นปีทองของน้องสองคนเลยนะ เพราะว่าหลังจากที่เขมจิราต้องรอดนะคะ on air ก็โหยกระแสตอบรับดีมาก เราเห็นแบบมาตลอดเลยในแบบใครที่มาจากแก๊งนี้คือแบบโอ้ปังกันหมดเลยนะคะ แน่นอนว่าน้องๆเนี่ยไม่ได้สามารถตกแฟนๆที่มาจากเมืองไทยอย่างเดียว แต่ว่ายังตกต่างประเทศมาด้วยแม่จงแม่จีนก็มาหมด แต่เป็นธรรมดาจากพี่ต้นจ๋าพอน้องๆดังเงี้ย มันก็จะมีขออนุญาตไม่ใช่ว่าแฟนคลับแล้วกันเนาะเพราะคนกลุ่มนี้เราจะไม่ค่อยเรียกว่าแฟนคลับก็คือซาแซงที่แบบคอยไปตามแบบตามร้านน้องๆ แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยคอยลุกล้ำความเป็นส่วนตัว เดี๋ยวก็ต้องไปถามน้องกันหน่อยว่าเฮ้ยมีวิธีการจัดการยังไงบ้าง แล้วก็ตัวน้องๆเนี่ยยังกังวลมากน้อยขนาดไหนนะคะ รวมทั้งความปังอย่างที่เกริ่นไปคอนเสิร์ตเขมจิราต้องรอดของน้องทั้ง 4 คนนะคะ เก่งน้ำปิงเติ้ลเฟิร์สวันเนาะก็บัตรโซเอาทั้ง 2 รอบการแสดงเลย แต่อย่างที่บอกคือบัตรมันหมดเกลี้ยงอะแม่จ๋าคนบางคนอาจจะไม่ใช่ติ่งของจริงแต่ดันได้บัตรไป
ครับ
แล้วเอาบัตรเนี่ยไป up ราคา up ทีเป็นหมื่นด้วยนะ คือเราเห็นใจแฟนคลับ ทุกคนเลยที่แบบอยากได้บัตร อยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งใน moment สำคัญคอนเสิร์ตของน้องๆทั้ง 4 คนรวมทั้งเซอร์ไพรส์ต่างๆ แต่ว่าไม่ได้บัตร อ่ะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ น้องๆจะว่ายังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ไปซ้อมต่อ
ไปซ้อมต่อ
ไปซ้อมต่อฮะใช่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงทำงานไปด้วย แล้วก็แบ่ง session ในแต่ละวันน่ะสำหรับคอนเสิร์ตใช่ฮะ
ใช่
ก็ช่วงนี้ก็เริ่มเก็บพวกแบบ process ใช่ฮะ
ใช่ เราพยายามใช้ตารางที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ครับก็มี
ครับ
balance แหละครับคือเราก็เหมือนคุยกันอยู่แล้วนะว่าเดือนนี้ต้องเป็นเดือนที่อาจจะเป็นเดือนที่งานหนักนิดนึงสำหรับพวกเราอะไรเงี้ยครับเพื่อความพร้อมใดๆก็แต่ก็ไม่หวั่นไม่กลัวเพราะว่าพอมันใจสู้เนาะมันเหมือนแบบเห็นทุกคนให้การตอบรับกับแบบคอนเสิร์ตดีมากก็เลยยิ่งแบบ
ครับ ครับ ไม่หวั่นไม่หวั่น ใช่
ยิ่งมีกำลังใจไปซ้อมทุกวันทุกวันแม้ว่าบางวันอาจจะต้องแบบเลิกดึกหน่อยหรืออะไรเราก็รู้สึกว่า
ครับ
มันก็คุ้มถ้าทุกคนจะได้ดูผลงานที่ดีอะไรเงี้ย
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหรอฮะเอาเป็น process เก่งน้ำปิงแล้วกันนะ process อื่นเก่งอาจจะไม่ได้รู้ scope ถ้าเป็นเก่งน้ำปิงก็ประมาณ 50ได้นะใช่ฮะ50ใน session เบื้องต้นนะฮะใช่ใช่ครับใช่ครับ
งั้นลองเต้นให้ดูหน่อย
ฮะ
อเล็กคิม เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> เพื่อให้หลายๆคนได้มีโอกาสได้แบบมาคอนเสิร์ตกันนะครับจริงๆ
ครับ
ก็ดีใจเกินกว่าที่คิดไว้แบบอย่างมากมายก็รู้สึกว่าจะตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับก็ฝากแบบแฟนๆทุกคนส่งกำลังใจให้ด้วยครับช่วงนี้น่าจะต้องการกำลังใจกันเป็นพิเศษครับฝากด้วยครับ
ครับ ใช่ อาจจะเห็นอเล็กคิมก็ได้ฮะ
เป็น guest เหรอ
เป็น guest ตัวเองเป็น guest ตัวเองอะยังไงก็มีแน่นอนนะคอนเสิร์ตยังมียังไงก็มี session ที่ต้องเต้นอยู่แล้วฮะใช่ฮะ
หยดย้อยฮะ
เฮ้ย
บอกเลยว่าไม่ต้องรอเดือน5ก็มีน้ำผึ้งให้กิน
อันนี้เป็นอะไรที่พูดมาตั้งนานแล้วว่าไม่ควร support เด็ดขาดฮะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกที่เนาะที่เกี่ยวกับคอนเสิร์ตเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยครับ แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเกิดขึ้นด้วย อยากให้ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของคนที่ เขาอยากจะเข้ามาดูเราจริง ๆ มา support เราจริง ๆ
ก็จริงๆก็รู้สึกอยู่ตลอดครับเพราะว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะสนับสนุนอยู่แล้วเนาะเพราะว่าคือช่วยว่าไงคนที่อยากดูจริงๆก็ไม่ได้ดูอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเขาก็เอาสิ่งนี้มาเป็นการหาเงินซึ่งเรารู้สึกว่ามันหวังใจว่าในอนาคตต่อไปมันจะมีแบบอะไรที่มันสามารถช่วยให้เราแบบช่วยคัดกรองแล้วก็ช่วยให้มันแบบคนให้คนที่ได้อยากไปจริงๆได้ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องมาซื้อในราคาที่มันแบบโอเวอร์อะไรเงี้ยบางทีเราเห็นเราก็ยังตกใจว่า
อืม ครับ ใช่ ใช่สูงมากแล้ว
พี่จะสร้างบ้านเลยเหรอ แบ่งให้หนูหน่อยได้ไหม่หรือยังไงหรือคือมันแบบอลังการมากค่ายก็รับ
ใช
feedback ครับก็มีส่องอยู่ตลอดแล้วก็จริงๆจริงๆเขาก็มีดูว่าแบบหาวิธีการจะยังไงแต่ว่าตอนนี้คือเดี๋ยวรอทางค่ายน่าจะมีวิธีการที่จะช่วยตรวจสอบครับยังมีความกังวลอยู่เรื่อยๆครับอยู่เสมอเพราะว่าจริงๆเรื่องของ hate speech hate trend หรืออะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่เราเผชิญหนักมากในช่วงนี้ซึ่งมันเลยเถิดไปถึงขั้นที่มีการขู่ใดๆเนี่ยเราก็เป็นห่วงตัวเองเนาะเป็นห่วงทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดีเลยเราก็ไม่มีทางรู้ว่าเขาเจตนาจริงหรือไม่จริงเพราะว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นจริง คนที่เสียใจที่สุดคือพ่อแม่ของเราคือแฟนคลับของพวกเราคือตัวเราเองไม่ว่าใครจะต้องเจออะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มีศิลปินคนไหนเลยที่ต้องมาแบบมาเจออะไรแบบนี้ก็ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็ตอนนี้ค่ายเราก็พยายามดำเนินการอย่างเต็มที่มีการดูแลที่มากกว่าดูแลแล้วตอนนี้คือมีการดำเนินการใช่เพราะว่าเจอกันอีกทีก็
ครับ
น่าจะเจอกันในที่ที่มันว่าด้วยเรื่องกฎหมายแล้วครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นการเลยเถิดที่มันเราก็รับไม่ได้เนาะจริงๆไม่ใช่แค่น้ำปิงแต่คนอื่นในค่ายด้วยนะครับรวมถึงการแบบหมิ่นประมาทการ
ครับ ครับ
fake news อะไรเงี้ยตอนนี้เราก็เต็มที่เลยเพราะว่าจริงๆเรารู้สึกว่า มัน คงไม่ไหวแล้วเหมือนกันคิดว่าก็เริ่มเบาลงแล้วครับก็ค่ายพยายาม
ครับ
save พวกเราอย่างเต็มที่เหมือนกันพยายามคุยกับทางทีมกฎหมายอย่างเต็มที่ว่าจะทำยังไงได้บ้างซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างจะรู้แล้วว่าแบบใครใดๆอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน track ง่ายมากพูดตามตรงว่าเรารู้เลยแหละว่าใครเป็นคนโพสต์แต่ว่า ตอนนี้ต้องให้กฎหมายเป็นการแบบดำเนินไปก่อนอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ทางค่ายก็ช่วยศิลปินอย่างพวกเราอย่างเต็มที่ใช่
ครับ